ลงมาแต่ห้องก็ฝนตกเลยนะทุกคน เริ่มลงมาแต่ห้องก็ฝนเริ่มตกเลย ลงเม็ดลงมาเลย ดีแต่มันตกบ่แห้งนะทุกคน เริ่มลงงานก็ฝนตกเลย มาฮอดตลาดบนนะทุกคน ฝนก็ยังตกลินอยู่นะ ตลาดเขาเปิดตีสี่ ตีสี่เขาเปิดตลาด เริ่มตกแห้งมาแล้วฝนก็ ยังดีนะเขามาฮอดตลาดแล้วตกแห้งอะ เอาวิดีโอนี่บ่ได้มีหยังหลายนะทุกคน มาฮอดโดมผลไม้ วิดีโอนี่เขาก็สิจบไปเพียงส่ำนี้นะ วิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน เปิดร้านก่อนทุกคน เปิดร้านรอผักเข้ามา บ๊ายบายทุกคน วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ ตอนนี้เขาก็เริ่มทำงานนะทุกคน เขาก็ลงผักแล้วแหละ เอาปอกกะหล่ำนะทุกคน แต่เจ๊ยังบ่ออกมานะ กะหล่ำก็ได้น้ำหนักอยู่มันนี่ก็ได้หกโลเจ็ดโลกะหล่ำมันนี่ มาเขาต้องสอบเบิ่งคู่มือกันล่ะ ว่ามันสิได้จักโลแต่ละมื้อว่าสิขายเท่าใด นั่นเป็นถนนใหญ่ถนน รัตนาธิเบศร์ พังนะ <coughs> ทางรถไฟ อยู่ใกล้ๆถนนใหญ่ตลาด